นี่คือโซเดเก็บนะครับผม
ทุกคนครับ ทุกคนเห็นผมไหมครับ ไอ้หน้าหล่อที่กำลังจุ่มพื้น ผมได้ลองเล่นยูโดกับพี่ที่เป็นเยาวชนทีมชาติ และนี่คือสภาพของผมครับ เราไปดูคลิปกันดีกว่าว่าผมจะโดนตบไปกี่ครั้ง และผมจะสามารถทุ่มพี่เขาได้หรือเปล่า เราไปกันเลย เย้ อยากจะไปเจอทีมชาติครับ
โซเด
คือแม่งโดน10แบบ
นี่ไงคุณสาธิตตัวต่อไปมีกาต้าท่ายืน ดูแบบ ในญี่ปุ่นต้องพูดชื่อท่าก่อน โอ้โหพูด นี่นะครับโซเด นี่คือโซเดนะครับผม เป็นอะไรครับโอ้ยเอาไว้อย่างนี้ นี่ไงโดน ตัวร้ายตก เก่งเป็นตัวร้าย เฮ้ย เรื่องน้อยอยู่หรือเปล่า
What the hell?
ก็นั่นแหละฮะทุกคนไม่ต่างอะไรจากเพื่อนเท่าไหร่ กูลอยไปขนุนเลย